คักปะนี่หลังนี่ นี่หยังโน้นี่ก็มุนอุ้ยปุ้ยอีกตัวเนาะ นี่ครับแต้มแรกมาแล้ว ปลาช่อนครับ อี มาลุ้นกันครับผม ผมเห็นเป็นอีหยังเงาๆคือจังปลาไหลเนี่ยครับ มาเบิ่งกัน นี่ครับ มีแต้มแล้ว นี่อ้วน
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับในช่องวันหยุดหาอยู่หากิน วันนี้สิพากันไปใส่เบ็ดครับนี่อุปกรณ์เพียบเลย นี่พรานไก่ครับผม
ครับผม
อู้ไม่กล้าครับนี่พากันไปใส่เบ็ดครับ นี่ครับผมพรานผลนี่ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผม
สวัสดีครับ
พากันไปใส่เบ็ดครับผมนี่ก็ด่วนแล้วครับ สายแล้วครับเลยพากันไปเลย นู่นรถอีกคันหนึ่งครับผมเซียนกบกับเซียนอามแล้วก็เซียนกบนั่งอยู่รถอีกคันหนึ่งครับ คนออกหมายครับผม คนพานำเข้าหมายครับ เนี่ยครับผม พรานไก่ลงมานั่งครับผมดา มาไม่ทันเขาครับ เนาะพรานไก่เนาะใช่มาไม่ทันครับ มี พี่น้องมาใส่ก่อนแล้วครับผม พี่น้องเรามาใส่ก่อนแล้ว โอ้มากี่ทีแล้วครับ
โอ้มาหลายที่แล้ว
มาหลายทีแล้วมันปะครับผม
โอ้มันก็บ่หมานดอกน้ำมันท่วม
ครับผมทุกคนนี่ครับมาถึงหมายแล้วครับกำลัง พากัน โสเหล่กันอยู่ครับผม กำลังโสเหล่กันครับ เอาไม้บุกน้ำบุกปลาปลาลงครับ
โอ้เรื่องสะพาน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนใส่เบ็ดอีกทีหนึ่งครับ เริ่มปักเบ็ด ขาดครั้งแรกแล้วครับ แต่ชาติจะตรงขึ้นไปตรงนี้ตรงไปตรงป่ามะพร้าวนู่นครับผม ผมก็จีว่าจีออกไปนี่แหละครับ ตามถนนขึ้นไปนี่ มาแล้วครับผมทีมงานของเราเริ่มมากันแล้วครับนู่นพรานผลกับพรานไก่อยู่ข้างล่างสุดเลยครับ นี่เซียนกุ๊กกับเซียนอาร์มครับครับผมเซียนอาร์มของเราเริ่ม ปักเบ็ดแล้วครับ ให้จัก2 โลหนึ่งเด้อเซียนนี่
ได้ครับได้ครับ
เซียนตามปักเบ็ด
มัน
เออมันมาสั่นว่าโอ้เซียนกบกำลัง ดอมๆมองๆครับ นี่ก็ พี่ผลก็จ้าอะไรเดี๋ยวครับ ยังไม่ได้ใส่เบ็ดเลยครับผม
ก่อนที่ปลาจะกินคนต้องกิน
เออเติมกำลังก่อนครับ ไปครับเรา ไปทางนี้ทุกคน ผมจะไปตรงนี้ครับนี่ ผมจะไปคันนี้พี่นี่ละอู้น้ำท่วม อู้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  นี่ครับผมมันจะไปทางนี้แหละ ถึงไปนี่แหละครับ เป็นยังไงเนาะนอนน้ำขึ้นหลายแต่เนาะ นี่ครับผม จะย้ายเบ็ดนะครับผม เพราะเหตุอะไร ผมถึงต้องย้ายเบ็ด ไปเบิ่งกันครับ เพราะเหตุอะไร มันเป็นย้อนหยังว่าผมถึงได้ย้ายเบ็ดครับ มาเบิ่งกัน ดูครับผมทุกคน ดู มือนฟาดมือนพรากอยู่ เดินจนเหนื่อยแล้วครับ เมื่อยขาแล้ว นี่แหละครับผมถึงได้ย้ายขั้นเบ็ดไปฝุ่นใส่เขินๆมันไปใส่เขินนะครับ ไปใส่ทางที่ขับรถมาครับขาดยางลุยน้ำไหมเมื่อกี้ โอ้ยเหนื่อยลุยน้ำแล้วเหนื่อยครับ ลากขา ครับผมทุกคนตอนนี้ก็มารวมทีมกันแล้วครับ รวมตัวกันแล้ว ครับผม
มัดกิ่งน้อย
อ๋อปล่อยมัน
พากันพักเหนื่อยเลยสักพักแล้วครับอีกหน่อยก็จะได้พากันไปดูเพชรครับ เป็นไงพันไก่
ไม่สนับสนุนครับ ชอบก็กิน ไม่ชอบก็ไม่ต้องกิน
ปฏิเสธไหม
บึก
ร่างกายบอกไม่ปฏิเสธ
เสียงเปลี่ยนแล้ว หลายบึกเลยเสียง
โอเคครับผมไงไปติดตามตอนยามเลยครับผม ครับผมทุกคน ไปรอบที่แล้วนี่รอบ6 โมงนี่ทั้งยาม ทั้งไปยามทั้งไปใส่ครับใส่เหยื่อใส่เดือนไว้ ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยครับ ไล่วี่แววครับผม น้ำมันขึ้นดาแล้วก็ฝนก็ตกลินดาครับผม โอ้ เปลี่ยนแผนก่อนครับ มาหาไอ้ ปู หาปูกันครับผม เก็บปูไปบ้านครับปูหลาย แม่จะเป็นหนึ่งไปทอดไปดองกินครับ ไปครับผม ครับ นี่ครับผมปู ครับตัวหนึ่ง นี่ครับผม นี่ครับตัวหนึ่ง ครับผมมาดูผลงานของพานผลครับ
ที่คอยช่วยกันกระโดดตะคุบได้
พานผมไปได้มารอบแรก
เอามือจกไปเลย เอาเอวเชือกมัดไว้
กบ มันมีกบ
พานผมกำลังจะเอากบออกมาครับ
ไหนเลยกว่าจะปลาช่อนใหญ่ดึงนูบนูบโอ้ยในห่วยด้วยโอ้ยเอาละโอ้ยวะ ที่เท่เป็นกู
นานโอ้ตัวงามอยู่โอ้โหปลาช่อน นี่ครับผมทุกคน
ค่อยบัวใหญ่ค่อยบัวสองบัวใหญ่กว่านี้ดิ
ปลา ผ่านผลหมานเลย ผมยังประมาณเลยครับผมนี่เด็กกบพร้อมครับเอฟเอฟเดี๋ยวผมจะไปยามสักรอบก่อน
แต่ปลาหมอเนี่ยสะใจจริงเหรอ
ยังไม่ได้ดูเลย นี่ดูปลาหมอใหญ่ครับผม เราจะมีแต้มกับเขาไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผมไปครับ เป็นอย่างเนาะทุกคนขั้นโกงแต่เลยครับ นี่ มีปลาบ่เนาะแม่นรุดตัวดิ มีปลาบ่นี่ นี่ครับผม มีปลาบ่เนาะ โอ้ยหลุดครับผมทุกคน โอ้ย มาสาเกินไปครับนี่ โอ้ยหลุดทุกคน โอ้เสียดายเด้ แต้มแรกของผมมาแล้วทุกคน นี่ครับผม แต้มแรก นี่ครับแต้มแรกมาแล้ว ปลาช่อนครับอี เฮ้ย ปึ๊บ นี่ผม มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้ว ปากเลยครับ นี่ครับผมทุกคนแต้มแรกของผมมาแล้วครับไม่อ้วนอยู่ครับ แต้มแรกมาแล้ว นี่ครับผม ใส่กล่องเลยครับ
ครับผม งูครับหากินมันหมาเด้อเฮาบอกกันแล้วไปแล้วครับผม
นี่ก็ใหญ่เลย
ผ่านผลนี่ไม่พอใจครับทำเบ็ดเพิ่มอีก
โอ้ตกใจเบิดเลยเสียฟ้าดิ
ความหวังเนาะ
ครับ เห็นว่าได้ปลาเลยยึกใหญ่เลย
ไปดูพันไก่หัว
ครับ นี่ครับผมพานไก่ โอ้พานไก่ได้แต่ปลาไหลมาครับนี่ได้แต่หัวมาครับ
มีดมันคม
โอ้ย
โอ้ยไม่ธรรมดาเลยนะ
โอ้โห
ฟันจะตัดกลางเลยไปหลอด
พานไก่ได้อีกตัวนี่
อะไรตัวเดียว
หมอเลย
นี่ ปลาหมอล้วนๆว่ะ
เอาเลยตะคริวแดก
ครับผมทุกคนเลยตอนนี้ก็ฝนตกเรื่อยๆครับจะได้กัน เห็นบ่เห็นก็จะสว่ากันนะครับภาพบรรยากาศก็ได้ทำนี้แหละครับ พื้นที่มันจำกัด
ครับผม
บางคนก็มาเบ็ด
รวมกันอยู่ในเตียนนี่ออกก็ได้ครับฝนไม่ขาดไปเลย
เนี่ยคนมาหาผมไปเก็บพันไก่
ที่เรียกว่ายาวเสือหนาวมาหา
มัดเบ็ดเพิ่มสักหน่อยครับทุกคนเจอไม้เด็ดเนี่ย มีความหวังมีความหวัง
นี่มาอันดับสองครับ
ขายมันมีขายเลยพันไก่
นี่นะบอดมาอันดับหนึ่งครับตอนนี้ ปลาสี่ตัว
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ใส่รุ่นขวดสปอนเซอร์แล้วครับ
ตำนี่บอสตำนี่รับหนึ่ง
แต่เนื้อตั้งบน
ได้สี่ตัวครับอันดับหนึ่ง
แค่นี้ก็แชมป์แล้ว
ปลาไหลอีกตัวหนึ่งเป็นห้า
กูยอมหมดแล้ว กูไม่เอาอะไรแล้ววันนี้
เอาบรรยากาศ
ก็ผิดปกติอยู่มัน
ไปพ่อผมกลับมาก่อนผม ที่รถที่ผมก็คนเดียว
ไปรอยยามอีกรอบนึงแล้วกลับมานอนครับผม น้อยแล้วจักจะได้นอนไหมนี่นอนตรงไหน เราใส่จะนั่งรับเลย
ถ้าปลากินก็จะได้ยามกันเมื่อคืนนะปลาไม่กินหาบอลนอนไม่ได้อีกตาย
ครับผมทุกคนดู คันกูเต็ นะครับ โอ้ย อยู่คันเบ็ดกันนี่ โอ้ ไม่อยู่ครับผม หลุด จักอะไรมาดึงกินครับ สองทีแล้วที่ตรงนี้ครับ พรุ่งนี้มันต้องเซ็ตผมแท้ครับผมทุกคน คันโกงแตกอีกแล้วครับ จะมีตัวไหมนี่ ไม่มีตัวอีกแล้วครับ ปลา สองทีแล้วที่หลังนี่ มันปูมันหยังเนาะ มาดึงกินนี่ โอ้ นี่แหละครับผมทุกคน ตอนนี้ก็พากันกางเต็นท์แล้วครับ นี่ก็เต็นท์น้าบอส นี่ก็เต็นท์ผม เต็นท์พรานไก่ครับ พรานไก่ อันนี้ของพรานผลครับผม นี่ พรานผล พรานผล
เบ็ดก็บ่กู้เอาเนาะ
<laughs> อันนี้ของนายชาติครับนี่ นายชาติอยู่ตรงนี้ครับ ไปครับผม ได้เวลานอนแล้ว เบ็ดกะส่ำนั้นล่ะครับ มากะ
โอ้ เอาบรรยากาศ
เอาบรรยากาศครับ ไป เข้าไปนอน <laughs> มันบ่ได้ครับผม จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ไปครับผม เข้าเต็นท์ครับ ไฟพี่นะ ผม มันหมดแล้ว เอาไว้เลยครับ มันหมดแล้ว ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวก็ดับแล้ว ไปนอนแล้ว ได้เวลานอนแล้วครับ เที่ยงคืนแล้ว ปลาก็บ่ได้ดอก
นอนสามรอบ
<laughs> ปลาได้ตัวเดียวครับ จะได้กัดก็เก็บแห้งไว้กู้เบ็ดมื้ออื่นก่อนครับ ส่ำนี้แหละครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าครับผมทุกคน นี่ได้เวลาเก็บเต็นท์แล้วครับ นี่ตื่นกันแล้ว ตื่นกันสักพักแล้วครับผม เริ่มเก็บเต็นท์ ผมก็เก็บเสร็จแล้วครับ แล้วก็รอไปยามเบ็ดเลยครับผม เอ้ย ไปกู้เบ็ด ไปกู้เบ็ด
พยายามเลย พูดเหมือนจะสิ้นเบ็ดเลยนะนี่
มากู้เบ็ดครับผม นี่ครับ ปลาก็ยังไม่ได้เลยครับ เพิ่งยามครั้งแรกนี่แหละ ไปครับ ไปยามเบ็ดนำกัน เอ้ย มีแต่เขียด อื้อ ฝนตกหมดคืนแล้วครับ ตกไม่แรงดอก ตกลินๆ ไปปล่อยไป แต่ก็ปลาก็ไม่กินดาครับนี่ โอ้ย หมดสิทธิ์เลย ครับผมทุกคน เบ็ดคันโกงแต่เลยครับผม มาลุ้นกันครับผม ผมเห็นเป็นอีหยังยาวๆ คือจั่งปลาไหลเนี่ยครับ มาเบิ่งกัน เฮ้ย ปลาไหลทุกคน ดู นี่ปลาไหลครับผม โอ้ ปลาไหล ปลาไหล นี่ เห็นปะครับ นี่ มาแล้วครับผม ตัวแรกของผมมาแล้ว นี่ครับ ตัวแรกตอนเช้าครับผม ปลาไหลครับ นี่ ถืกจนตายครับ โอ้ มัน ครับเก็บไปเลย ทุกคน หลังจากที่ยามเบ็ดมาได้สักพักครับนี่ มีเต็มนะครับผม นี่ครับ มีเต็มแล้ว นี่อ้วนตับ นี่ครับผม <laughs> แต้มแรกของผมมาแล้วครับอ้วนตับเลย เดี๋ยวปลดปลาเลยครับนี่ครับผมปลาตัวแรกครับผม ตอนเช้าครับ ตัวแรกของตอนเช้านึกว่า จะไม่มีแต้ม นึกว่าจะไม่มีแต้มครับ นี่ครับผมอ้วน โอ้ เป็นยังบุญยังคุณแล้วไปครับลุ้นกันต่อ คักปะนี้หลังนี่ อีหยังโน้นี่ก็มุนอุ้ยปุ้ยอีกตัวเนาะ ปืนอีหยังเอาทุกคน โอ้เป็นอีหยังเอานี่ เบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มาลุ้นไปน้ำกันมันอยู่บ่นี่เอา ปืด มุนดีเลยเลย โอ้ อยู่บ่เนาะ ผมบานบ่อยู่บ่แล้วหลายนี่ โอ้ย หลุดแล้วไปแล้วครับ โอ้เสียดายเนาะทุกคนมึงเบียง โอ้เสียดายครับ ผมว่าแล้วมันวนอยู่3รอบเห็นไหมรอบที่เอ้ย2รอบ รอบที่3ยังบ่ถืออยู่โอ้ ไปครับผมทุกคนมาเบิ่งอีก คันแท้หนึ่ง จะกี่ถือบ่ถือดอกว่างไม่นี่ระเบ็ด โอ้ยมันสิถืออีหยังเนาะ ผมเพียงทุกคนขั้นโกงเตี่ยเลย อึ๊บ บ่อยู่สับ บ่อยู่สับครับผม ผ่านอีกแล้วครับ ไปครับผมเก็บเบ็ดต่อ ครับผมทุกคนมีอาการอีกแล้วครับหลังนี้ ขั้นโกงของนุ่ง โอ้บ่มีหยังอีกแล้วครับ ไปครับเก็บเบ็ดต่อ นี่ครับผมมา คุณตามาเก็บ อีจู้ครับ
เห็นสองตัว
ตาก็ได้สองตัวคือกันครับปลาก็จักยังไงนี่ อีจู้ ก็พอได้กินครับผม ถูกแค่นี้นี่ครับ อันนี้มีแต่ปู
นี่กู
โอ้ปู
หายากหายาก
น้ำมันมากปลาไม่ล้ม
ผมว่าอย่างนั้นแหละครับ อย่าไปซีเรียสครับผมกับการหากินครับทุกคนขนาดรอบ เป็นทิปตัวเอ้ยอีจู ใส่ไปไล่เป็นทิปตัวยังไม่ได้เลยครับได้แค่2ตัวนึง ปลามันกระจายไปครับผมน้ำมันถ่วมมันลาด ครับผมทุกคนนี่ก็ หลังสุดท้ายแล้วครับผมไปลุ้นไปน้ำกันครับไป โอ้ยมึง หลังสุดท้ายก็บ่ถือครับ โอ้ ผลงานทริปนี้นี่บ่มีครับผมมีอยู่2ตัวท่านแหละ แต่ย่ำขึ้นตัวหนึ่ง ย่ำเสาตัวหนึ่งครับผม <laughs> นี่แหละครับผมการหาอยู่หากินมันเป็นธรรมดาครับมีได้บ่มีบ่ได้นั่นแหละ จะไปซีเรียสกับมันครับผม ไปครับเตรียมตัวกลับบ้านกันครับผม ครับผมเซียนอาร์มของเรากำลังมาครับนี่ ครับผมเซียนอาร์มของเรามาเช็คผลงานเซียนอาร์มของเรานี่มียักษ์ได้ตัวเนาะเซียนอาร์มนี่
โอ้วันนี้ครับ ได้ปลาคอใหญ่ครับผม
ได้ปลาคอใหญ่เหมือนกันครับ
มาไกลครับ
มาไกลมาไกล
จับหลุดมือซะบ่ครับ
เดี๋ยวผมไทยเบิ้งครับนี่เซียนอาร์มขึ้นมาแล้วครับนี่
นี่ครับ โอ้ยพอต้มหมูป่าอยู่ครับ
โอ้ ใหญ่กว่าหำนิดนึง ไปครับผม ครับผมทุกคน ผมจะหากับเขาครับ ปลาไหลครับผม เอาใช่ล่ะนี่ครับผมหากับเขาครับ
ผมได้เนี่ยเมื่อคืนนี่กับเขา ไว้ผมเต็มกรอบอยู่
นี่ครับผมกับเขาผม โอ้เป็นแต่งามๆอ้วๆเลยครับ <laughs> โอ้นี่กับเขาครับเดี๋ยวเก็บกับเขากันเด้อ จะได้ไปพัดผักบุ้งนี่ละกิน <laughs> ตอนนี้แหละครับผมเดี๋ยวเก็บผักก่อนครับ ครับผมเซียนกบมาพอดีครับ ครับผมเซียนกบหมานมาเนาะเซียนกบนี่ นี่ครับสภาพไม้ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ต้องยอมครับทริปนี้ต้องยอมเลย ไม้มันไม้แย่ครับ รอบนี้
น้ำท่วมครับ
น้ำท่วมครับผม ไปครับเราไปดูผลงานรวมกันที่รถเลยครับผม มาแล้วครับผมผ่านผล จะเป็นยังไงเนาะอุ้ย คอแทบหักครับผม มาดูกันว่าเหตุ อะไรถึงคอแทบหัก โอ้ยคอแทบหักเลยครับผม
ได้สองตัว
นั่น
มันเกลื่อนดิน
ผ่านผลจะมีเตรียมโอ้โห ป้าทุกคน แม่วันนี้เป็นวันของผ่านผลจริงๆ
หัวใหญ่ดอก3 ขีด 2 ขีด
เป็นยังไงเนาะนะบอส ไหนจักหางบ่ผลงานของนะบอสครับนี่โอ้
รู้นะ ผมคูรู
เอาเข่าออกเอาเบ็ดออกจากเข่าเส้นแล้วปลาไหลลงน้ำเอา
ดีนะมันตาย
สายขาดโอ้ยอย่ายุ่ง
ดีว่ามันตายเนาะ
ตายดีมันตายคนไม่ตายอะสวย
เหลืออยู่
นี่ผลงานของเซียนกบครับตอนเช้าเลย2ตัวครับนี่ ตอนเช้าเลย2ตัว เซียนอาร์มเนี่ย top form ของเขาครับนี่ เต็มถุงครับ
เฮ้ยอามึงก็เจ็บเบ็ดตาขึ้นดีๆไปเลย
นี่ผลงานของเซียนกบครับนี่ ทำไปเรียบร้อยครับผม นี่เลือดแดงฉาเลย โอ้ มาแล้วครับผมชาติมาแล้ว
ไหล
ได้ยักตัวไหมครับ นายชาติมีผลงานแล้วครับไหนผม โอ้ ไม่น้อยดอกนี่
โอ้ทำนี่
2-3 ตัวว่ะ4ตัวเลยเล่นน่ะ มา top form ตอนเช้าครับนายชาติ แต่ว่าเบ็ดไม่หลายดอกครับ100 กว่า
เอ้ยคือว่าเดี๋ยวผมเอาไปหมดนี่แหละวะ
ครับผมทุกคนตอนนี้ก็ ทีมงานมาครบกันทุกคนแล้วครับ ตามเข้ามานี่ทีมงานมาครบทุกคนแล้วครับ นี่ก็เตรียมตัวจะกลับบ้านกันแล้วครับผม มีเซียนกบคุณพ่อแล้วก็ปานผลครับว่าจะไปมูลบนกันต่อโอ้สุดยอดจริง
วันหลังไม่ใช่วันนี้
ๆวันหลังวันหลัง
ไปจากนี้ไปบุญบ่ดีกว่าเด้อ
สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับจะได้ไปไหม ผลงานไม่มีครับ แต่ว่าไม่มีก็มีอยู่2ตัวหรอกว่า
สองตัว
พอไปปนครับผม แต่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอ้เลยกี่สั่งดีๆก็เลยสั่งไม่ได้แก
กายไปพิษนะ